สวัสดีนะครับเพื่อนๆในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ มีข่าว CPI มานะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายๆอย่างในอเมริกานะครับ ก็ทำให้ราคามันค่อนข้างจะอื้ออึนนะครับผันผวนนะแต่เราก็ไม่หวั่นเรามาเช่นเคยเรามาทบทวนกลับกันนะครับ ก็เรามาดูอดีตก่อนนะครับ ในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นก็ ในของวันพุธนะครับที่มีข่าว CPI ใช่ไหมครับ ราคาก็ได้ลงมาแรงไปละที่ผมทำคลิปสั้นๆให้ดูไปเนาะใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นราคามันค่อยๆ retrace ขึ้นมานะครับนะตรง gap ที่มันหล่นลงมาตอน CPI เนี่ยนะครับนะ แล้วก็ในวันพฤหัสเนี่ยราคา dip ลงมานะครับ ทางนี้แล้วก็กลับตัวขึ้นมานะตรงนี้เป็น buy side liquidity ราคาพุ่งขึ้นมาที่ buy side liquidity นะครับ เจอกับ ตัว consolidate ที่เหมือนจะเป็น order block เล็กๆ ตรงนี้นะครับ เนาะเราไม่แน่ใจอะไรก็ราคาได้แตะ ทดสอบให้เราทีหนึ่งนะครับนะตอนที่ตลาดเปิดในวันพฤหัส เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำตัวเพิ่ม ทำราคาเพิ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นราคาก็มีไส้เป็น pin bar ตรงนี้นะ แล้วก็ราคาก็พุ่งขึ้นมาอีกในคืนที่มีเหตุการณ์ นะครับ วันพฤหัสนะครับนะที่เห็นเป็นวันศุกร์แต่เป็นวันพฤหัส แล้วก็หลังจากนั้นนะครับในวันนี้นะครับใน gap ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับราคาได้ลงมาเทรดเข้าเทรดออกอยู่ใน gap ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มี price action อะไรที่เห็นได้ชัดเจนนะครับในแบบ time frame ใหญ่นะครับ ขยายถอยลงมานิดนึงนะครับใน H1 ในตอนนี้ก็ดูแบบ ถ้าดูด้วยตาแวบๆเนี่ยนะครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าราคามันจะไปยังไงนะมันจะลงมาต่อนะครับนะเก็บ imbalance ที่เหลืออยู่ตรง order block ชุดนี้นะครับแล้วอ่อนแอลงแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับหรือว่า มันจะ เป็นการที่เก็บ sell side liquidity ข้างล่างนี้นะครับเนาะตรงนี้ new week นะแล้วก็ ค่อยๆเก็บเข้าเก็บของขึ้นมาข้างบนนะเราก็บอกยากเหมือนกันนะจะต้องรอคำตอบตรงชุดนี้ที่ราคาเป็น order block ที่มันดูค่อนข้างจะใหญ่ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวดูซิ H4 เห็นเป็น ก็พอได้นะครับนะเป็นเหมือน propulsion block นะหรือเปล่าหรือจะอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะเลยก็อย่าไปฝืนให้มันเป็นนะก็เอาว่าราคามันค่อนข้างจะ sideway ดูไม่ออกแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มี bias ที่ชัดเจนนะครับ ว่าราคามันจะไปทางไหนเนาะก็ถ้ามีจังหวะใน time frame ย่อยเราก็ต้องเก็บใน time frame ย่อยไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดการใหญ่นะครับ อันนี้ใน M15 เนี่ยนะเราก็อาจจะ เห็นโครงสร้างแล้วนะครับ ว่าตรงนี้มันมี gap มันมี imbalance ที่มันอยากจะปิดอยู่นะแล้วซึ่งมันก็ได้เคลื่อนลงมาปิด gap ไปเรียบร้อยในช่วงลอนดอนนะเคลื่อนแบบไหลๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็น order block หรือเปล่า แต่จริงๆมันก็เหมือนจะเข้าเงื่อนไขนะ เพราะตรงนี้มันมี equal high เพียงแต่ว่าตัวมันเองก็เป็น equal high เหมือนกันตรงนี้นะครับ เนาะแล้วก็อาจจะเป็น minor buy side liquidity ตรงนี้นะครับ แล้วก็ dip ลงมาพอราคาแตะที่ตรง order block นี้มันมีปฏิกิริยาลงมาตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปพูดกัน นะก็ราคาไหลลงมาช่วงลอนดอนนะครับ พอไหลลงมาเสร็จก็ไหลลงต่อนะครับ มาติดตรงชุดที่มัน balance price range ที่มันเทรดไปเทรดมาแล้วก็leave range ออกมาตรงนี้นะครับ ราคาก็เริ่มย้อนขึ้นมาเนาะ ตรงนี้ตอน1 ทุ่มนะครับ ตอนนี้มีข่าวอะไรเนี่ย retail sale ยอดขายปลีกนะ ก็ ราคามีข่าวตรงนี้นะครับ2 ทุ่มครึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวตลาดที่ price action จริงๆมาตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพ M15 เนี่ยนะครับ ก็ถ้ามองรู้สึกมันอึดอัด เอ๊ะ มันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย พยายามเพ่งแล้วเพ่งอีกนะ ก็ แนะนำว่าก็ไม่ต้องไปเพ่งมันนะครับนะ รอให้มัน price action สวยๆ ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปเล่น เพราะว่าไม่งั้นเหนื่อยคือเล่นแล้วมัน เครียดเสียเวลานะครับ บางทีเราก็ลุ้นนะ เข้าน้อยก็ ชนะก็ ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ เข้าเยอะก็ เวลาโดนผิดทางก็เสียดายนะครับนะแล้วก็ตรงเนี้ย คือถ้าเกิดว่าใครมองออกก็อาจจะมองออกนะ แต่ถ้าผมว่าจะตีว่าตรงนี้เป็น order block นะครับเนาะแล้วก็มี imbalance อยู่ตรงนี้ช่วงหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ที่ ตลาดมันจะมาเนาะแล้วก็สุดท้ายราคามันก็ขึ้นมา respect ตรง order block นี้จริงนะครับนะแต่ว่าใน M15 นี่เราไม่ได้เห็น price action ขนาดใหญ่ ต้องไปดูใน time นอกจากตรงนี้เนาะใช่ไหมที่เป็น order block นะครับนะก็มาดูใน time frame ย่อยนะโอเคใน time frame ย่อยเนี่ยนะก็เราก็จะเห็นว่าใน M5 นะครับ ราคาก็ sideway ลงนะครับ ก็คือ consolidate นะครับ ค่อยๆขึ้นแล้วก็ค่อยๆลงอย่าง smooth เลย นะซึ่งอาจจะนับเป็น order block ที่ไม่ค่อยสวยงามมาก แต่ถ้าในความคิดผมนะว่า ถ้าเรานับตั้งแต่ว่าราคามัน drop แท่งนี้แล้วก็เข้า ตอนที่มัน retrace เข้ามาตรงนี้ผมยังพอนับนะ แต่ว่าเนื่องจากตัว ในความเห็นผมอะว่าไอ้ตัวเทียน ไส้ตัว bullish แท่งสั้นๆเนี่ยนะครับ มันมีตัว ไส้ของตัวก่อนหน้าเนี่ยมันมากลบเอาไว้นะครับ ก็จะทำให้ มันแบบเหมือนกับมันเทรดไปเทรดมาแทนที่มันจะขึ้นจังหวะเดียวแล้วก็ลงเนาะเพราะฉะนั้นตัว order block เนี่ยผมก็จะนับเป็นแท่งเทียนแท่งนี้ซะมากกว่า นะครับนะแล้วก็ราคาก็drop drop drop ลงมานะ โอเคนะแล้วก็ จังหวะที่ราคามัน drop แรงๆขึ้นมาแตะตรงนี้ mitigation block ลงมานะครับ แล้วก็ลงต่อ แต่เรายังไม่เห็นจังหวะสวยๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะตรงนี้ก็มี imbalance รอเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดราคามัน อยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ มันย้อนขึ้นมานะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะที่เราจะเข้าตรง mitigation block เนี่ย เรา stop loss ตรงนี้ นะแล้วลงได้อีกหน่อยเดียวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันจะทะลุขึ้นมา สมมติว่าเราบอกลงตรงนี้แล้วจังหวะนี้เราจะ sell เลยเนี่ยนะ เราก็ต้องเจอกับ imbalance ตรงนี้ที่อาจจะซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายพอราคาลงราคากลับมามันก็เป็น sideway ขึ้นเหมือนเดิมนะ มันไม่ใช่ price action นะครับนะอย่า ไปมองว่ามันเป็น price action นะครับ อ่ะแล้วก็พอตลาดเปิดนะตรงนี้นะครับ2ทุ่ม3ทุ่มนะครับนะ3ทุ่ม30นาทีนะราคาก็ยัง sideway ก่อนที่จะค่อยๆไหลขึ้นมา respect ที่ order block นี้นะครับนะแล้วก็ price action มาจริงๆ ก็คือตรงนี้นะครับที่เป็น ราคามัน พุ่งขึ้นมาเหนือ swing high นี้บวกกับอะไรขึ้นมา respect ตัว order block ใน time frame M15 แล้วก็ drop ลงอย่างรุนแรงนะครับมาถึงตรงนี้นะปิด ชัดๆนะแท่งเต็มๆเลยนะครับ นะแล้วก็พอเสร็จราคาก็ retracement ขึ้นมาแตะอะไรที่ order block ตรงนี้นะครับแล้วก็ ราคาก็ ไม่ได้ขึ้นมาต่อแล้วราคาแตะปุ๊บก็ลงเลยนะครับในที่ low เดิมของง่ายนะครับ equal low ตรงนี้นะครับอีกที่หนึ่งนะ อันนี้คือใน M5 แล้วถ้าเกิดว่าใคร sell นะครับได้ขนาดไหนนะ แล้วก็ถ้าเข้าตรง order block นี้เลยนะครับ stop loss ก็ อาจจะเหนือ gap ตรงนี้นะครับ เพราะว่า gap นี้มันได้เทรดขึ้นเทรดลง แล้วก็เทรดเข้ามาที่ mid gap แล้วก็ลง มารอบนึงแล้วนะครับ แล้วก็ ลงที่ low เดิมก็ 1.3 นะครับ ก็โอเคนะ กำขี้ดีกว่ากำตด เอ๊ะทำไมต้องกำใช่ไหม <laughs> จริงๆสำนวนนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ากำขี้นี่คือมันเหม็นใช่ไหมแต่ว่ามือไม่เลอะนะ เอ้ยถ้าเกิดว่ากำตดมันเหม็นแต่มือเราก็ไม่เลอะใช่ไหมแต่ถ้ากำขี้นี่เหม็นด้วยเลอะด้วยนะ ไม่ใช่นะ อย่าไปแปลความอย่างนั้น โอเคนะก็ อันนี้ก็เป็น price action ที่เกิดขึ้นนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ถ้าดูตอนที่ผมทำเวลาตอนนี้คือเที่ยงคืน นะครับ เพราะฉะนั้น price action มันไม่แน่ไม่นอนเลยนะ เข้าแล้วก็เครียดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้หนึ่งนะครับนะเราออกตรงนี้ที่ทำท่าจะเป็น order block ได้เพราะว่าไงลงมา แดงชุดเดียวนะครับ เขียวขึ้นนะครับราคากลับเข้ามาแล้วก็ไป แต่ว่ามันจะ return ที่ยัง respect order block นี้เรากลับตัวหรือเปล่านี้ไม่รู้นะครับเนาะแต่ว่าตลอดทางที่มันมาเนี่ยนะครับ มันลงมาใช่ไหมมันขึ้น ตรงนี้ก็มีเป็น order block ซ้อนอีกอันหนึ่งนะก็คือหลังจากที่มันถ้าสมมติว่าเราเก็บ step แรกตรง equal low ตรงนี้นะครับนะ โอเค อันนั้นคือเสียงเครื่องซักผ้านะครับไม่ต้องคิดมากนะ โอเคนะ งานบ้านต้องทำอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ1แล้วที่มันแตะแล้วก็ลงมาตรงนี้ก็ทำให้ตรงนี้เป็น propulsion block นะครับ ถ้าอันแรก RR ได้ 2 เท่านะครับ อันที่ 2 RR ของเราได้ ไหนเอ่ย โอเค นี่นะ RR ที่ 2 คือติด order block ข้างล่างนี้เพื่อความปลอดภัยได้ 1.44 เท่านะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าถ้าเราเทรดเนี่ยตรงนี้เทรด ล็อตเล็กๆนะครับนะก็ได้ ประมาณนี้นะแต่ว่า RR ไม่เยอะแต่แม่นไหมแม่นนะ เพราะว่ามันแบบอย่างเงี้ยชัดๆเลยนะ เป็น price action ที่ชัดเจนเพิ่งมาเกิดเอาตอนหลังใน time frame M5 นะ ถ้าเทียบกับตรงที่กราฟไหลตรงเนี้ยที่เราจะเข้าด้วยความอึดอัดนะ อันนี้ปล่อยไปตามกระแส แต่ว่าลงมาผม ไม่อยากจะพูดว่า เดาถูกนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นอย่างเงี้ยมันเป็น price action ที่ชัดเจนเลยคือมันเคลียร์ buy side liquidity ลงมานะครับนะเก็บของนะครับ เก็บตรง gap ตรงนี้แถมยังสร้าง swing high เล็กๆ ไว้ข้างในนี้ด้วยนะก็ทำให้เรา มั่นใจว่าตรงนี้เป็น order block ถ้าราคามันกลับมานะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือ target ข้างล่างมันต้องมีด้วยนะก็คือตัว order block ข้างล่างนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ใน time frame ใหญ่นะก็ ไม่มีแล้วนะก็จะมาลง swing low นี้ ซึ่งผมว่ามันก็ จะเสี่ยงไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอา swing low นี้นะ ผมก็อยากจะแค่ order block นี้อย่างเดียวหรือ ดีไม่ดีตรงนี้ด้วยนะครับ นะ แล้วก็เท่านี้ก็ดึกมากแล้วนะครับนะ เราก็อย่าไปฝืนต่อนะ ตรงนี้จะมีอีกจังหวะไหมนะก็คือข้างบนนี้นะคือเท่าที่ผมตีความเองนะว่าไมเคิลสอนว่า ตรงนี้มัน imbalance ใช่ไหมครับ ราคาเทรดเทรดขึ้นมาปิด gap ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็drop ลงมาแบบ คือตรงนี้ก็จะเป็น balance price range ราคามันควรจะเกินขึ้นมา ของตรง ชุดนี้นะครับนะตรงนี้ก็เช่น กันไหมตรงนี้ก็คือราคาลงมามี gap ใช่ไหมครับเทรดขึ้นมาตรงนี้balance แล้วนะครับ ราคาก็ไม่ควรจะขึ้นมาเกินตรงนี้เหมือนกันนะครับเนาะ โอเคงั้นเป็น order block ที่ sensitive สูงก็คือลงปุ๊บแล้วก็แตะปุ๊บแล้วก็ลงเลยนะคราวนี้ก็แตะปุ๊บก็ลงเลย นะเป็น อีกจังหวะที่ 3 ได้ไหมเนี่ยนะแล้วก็มี gap นะมี imbalance นะก็เข้าเงื่อนไขจะเป็นจุดเทรดจุดหนึ่งนะครับนะ แต่ stop loss ก็ไกลหน่อย แล้วก็เสี่ยงสุดก็คือลงมาข้างล่างสุดนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวดูว่าไม้นี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับแล้วก็ ไปตามบุญตามกรรมตามยถากรรมนะครับ อ่ะแต่ว่ามาดูใน time frame M1 นะครับนะตรงนี้ Price action นี้นะครับ ราคาอันนี้จริงๆก็เป็นความ จะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง order block กับตัวของ breaker ก็ได้นะฮะก็คือ ราคาที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมัน ได้ทำท่า drop ลงมาใช่ไหมครับ drop ลงมาแล้วมันก็มี gap imbalance ราคาปิดขึ้นมานะครับปิดขึ้นมานะปิด gap นะครับแล้วก็ปิด gap เสร็จเป็นไงมันจะลงต่อเพราะว่า bias ของเราคือลงใช่ไหมครับแต่มันไม่ลงนะมันขึ้นมาเก็บอะไรมันอยากจะชน order block นี้อีกสักทีหนึ่งนะครับใน M1 นะครับ time frame ย่อยนะพอชนปุ๊บเริ่มหมดแรงปุ๊บแล้วก็ลงเลยโดดลงปุ๊บนะเพราะฉะนั้นตรง gap ตรงนี้นะครับ1ละมาขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้ราคามันลงต่อนะครับแล้วก็ลงมาถึง target แรกนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้ก็จะ ประหยัด pip ไปได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันน่าเข้าไหมเนี่ยนะ มันก็ได้นะก็คือตรงนี้เป็นเหมือนกึ่งจะเป็น เป็น institutional flow entry drill นะครับเพราะอะไรเพราะนี้มัน imbalance ขึ้นมาครับ consolidate นิดนึงมีอะไรให้กวาดมันก็ราคาขึ้นมากวาดแล้วก็ลงนะครับ ไปเลยไกลเพราะฉะนั้นราคากลับมาที่ตรง นี้นะครับนะตรงเขียวนี้นะครับ institutional order flow entry drill นะ ตึ๊บอ่ะ โอเคนะครับแล้วก็ค่อยไปกับ เป้าหมายเดิมซึ่งตรงนี้ง่ายแล้วเราไม่ต้องไปลุ้นไกลเพราะตรงนี้เป็น equal low แรกนะครับราคาก็ แตะแล้วก็ลงมาทีเดียวเลยนะได้อาดีขึ้นนะครับนะตรงนี้นะครับก็เช่นกันราคาขึ้นมานะครับ สร้างอะไรสร้างเป็นแบบ consolidate แล้วก็ equal high ตรงนี้นะครับ นะเราเสร็จแล้วราคาก็ drive ตัวขึ้นมาแล้วก็ drop ลงนะครับ นะ drop ชนะนิดหนึ่งนะไม่รู้ว่าเรียกว่าชนะหรือเปล่าแต่ว่าด้วยตามที่ตรงนี้มันเป็น balance price range ไปแล้วนะครับแล้วก็ราคา drop อย่างเงี้ยราคา ตัวกราฟมันไม่ควรจะขึ้นมาถึงตรง gap ข้างบนนี้นะครับนะ แล้วก็ราคาก็ค่อยๆอ่อนแรงลงแล้วก็ drop ลงปุ๊บมา เอา target ที่2นะครับ แล้วพอเอา target ที่2แบบด้วยความแบบ นิดนึงนะครับแล้วก็ ลงมานะถึงแม้ว่าในขณะนี้ก็ตามตรงนี้ก็คือท่าเดียวกับตรงนี้เลยนะคืออันนี้มันกระโดดลงมามี gap ด้วยนะครับราคาย้อนขึ้นมาเก็บ swing high นี้ นิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆอ่อนแอ ลงมานะครับนะ แล้วก็เสร็จแล้วราคาพอแตะ target ตรงนี้ก็ย้อนขึ้นมาอีกนะเก็บอะไร buy side liquidity ตรงนี้นะครับแล้วก็ drop ลงมานะแล้วก็ ตรงนี้ตรง ที่จะเป็น order block ตรงนี้ต่อนะแต่ว่าราคาพอหลังจากที่ มันสร้าง gap มัน drop ตอนนี้มันปิดเขียวเหนือตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า action สุดท้ายนี่เราน่าจะ fail นะคิดว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเข้าก็ คือหนึ่งว่าใน time frame M5 เนี่ยเราเห็นว่า equal low ตรงนี้มันโดนทดสอบแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่ทดสอบหรอก equal low ตรงนี้มันก็จะอุดมไปด้วย sell side liquidity เนาะเพราะมันเป็น equal low ที่ชัดมากนะครับไอตอนแรกก็ ดูจะเหมือนมันจะรับอยู่ใช่ไหมคือราคามาแตะเนี่ยแต่จริงๆมาแตะเพื่อชน target มาแตะที่2นะครับนะก็เพื่อสร้าง equal low แล้วก็ยัง respect order block นี้นะครับนะเสร็จแล้วก็อันที่ 3 คือเราเริ่มจะไม่ค่อยเห็นแรงราคาที่มันลงแล้วเนาะเรา ในทางกลับกันก็คือใน M5 เราทำท่าจะเป็น order block กลับด้านนะครับ แต่ว่าขึ้นไปถึงไหนเนี่ยผมก็บอกยากเหมือนกันนะว่าตรงนี้มัน ไม่มี target แบบ equal high มันเป็นแบบ swing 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 อย่างเงี้ยนะมันอาจจะขึ้นกว่านี้ก็ลงก็ได้ นะบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเป้าหมายไกลเลยก็ ตรงข้างบนนี้นะครับนะเป็น equal high ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจมันจะมาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น equal high ที่แบบไม่ได้เนี้ยบมากนะครับ แล้วก็ อีกอย่างเป็นวันศุกร์แล้วด้วยนะครับนะคืนวันศุกร์ก็คิดว่าราคาอาจจะ sideway ไปจนถึงสัปดาห์หน้าด้วยก็ได้นะครับ โอเคงั้นก็สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าอีตัว ออเดอร์นี้น่าจะ fail นะครับเพราะฉะนั้น ก็อย่าเพิ่งไปประมาทนะมันอาจจะกลับตัวจากตรงนี้ก็ได้นะแต่ RR ตรงนี้ก็ถือว่า 1.34 นะ ถ้าตรงนี้ win มาแล้ว 1.44 ก็ผมว่าก็โอเคนะ เนี่ย RR 4เราก็ยังถือว่ากำไรในวันนี้นะครับโอเค ก็จบดีกว่านะครับ ในสำหรับคลิปนี้ของ วันศุกร์นะครับวันวาเลนไทน์นะก็ขอให้ทุกคน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนะครับนะโอเค ครับ เกี่ยวไหมเนี่ย ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ